บางขุนพรหมยุคจอมพลประภาสเปิดกรุปี 2500 เกิดมาเพื่อปราบเซียน เป็นพระที่เจ้าคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีได้บรรจุกรุไว้ที่วัดบางขุนพรหมเป็นยุคสุดท้ายก่อนจะละสังขาร แล้วจู่ๆน้ำท่วมใหญ่ก็เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานคร น้ำได้ซัดพาเข้ามาในวัดบางขุนพรหมก็ทำให้ซัดเจดีย์แตกหัก พระจมใต้น้ำ และสำคัญที่สุดพระทุกองค์ต้องมีรอย คราบอิฐมวลแดง คราบปูนขาว คราบขี้ดิน คราบหญ้า แล้วเข้าไปอุดตามซอกต่างๆ และสำคัญ องค์พระจะมีขี้ดินเข้าไปอุดเพราะเนื่องด้วยพระจมอยู่ในน้ำเกือบ100 ปี เปิดกรุโดยจอมพลประภาสเมื่อปี 2500 แล้วก็สำคัญที่สุดพระชุดนี้มีหลักฐานสร้างอย่างชัดเจนที่วัดบางขุนพรหมหรือวัดอินทวิหาร หลักฐานชิ้นสำคัญคือคราบกรุเหล่านี้ แล้วการที่น้ำกัดองค์ถึงต้องเรียกว่าเกิดมาเพื่อปราบเซียน พุทธคุณสูง พุทธคุณช่วยทางด้านแคล้วคลาดอยู่ยงคงกระพัน สิ่งสำคัญที่สุดบางขุนพรหมอย่าไปล้างเชียวนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดหลักฐานชิ้นสำคัญ ตาปั๊มที่ไม่ชัด ตาปั๊มสีม่วงหรือสีม่วงออกดำ เป็นยุคจอมพลประภาสเปิดกรุเปิดเมื่อปี 2500 ผ่านมา 68 ปีณ ปัจจุบัน พระอายุ 153 กว่าปีขึ้น สำคัญที่สุดอายุมากกว่านั้นคือวัดระฆังมาฝากกรุอายุ 153 คือบางขุนพรหมสร้างและบรรจุกรุพร้อมกัน 84,000 องค์ ถ้าหลายคนยังไม่เคยเห็นบางขุนพรหมกรุเก่า หรือวัดระฆังฝากกรุบางขุนพรหมอันนี้คือวัดบางขุนพรหม หรือวัดระฆังมาฝากกรุบางขุนพรหมอันนี้เรียกว่ากรุเก่าไม่ใช่ยุคจอมพลประภาสเปิดกรุ ให้สังเกตเนื้อค่ะ ให้สังเกตผิวจะไม่มีรอยน้ำกัด แต่ลักษณะขององค์พระมีคราบขี้กรุและนี่คือ วัดระฆังฝากกรุบางขุนพรหมแต่จะมีน้อยเพราะว่าในก่อนหน้าที่จะบรรจุกรุนั้นก็ได้ถูกกระจายเก็บทั่วประเทศเราสำคัญที่สุดพระชุดนี้ก็ไปอยู่หลายๆที่หลายๆคนหลายๆจังหวัดหรือหลายๆครอบครัวเพราะฉะนั้นใครเจอพระลักษณะนี้ก็ขอให้เก็บรักษาให้ดีนี่คือพระแท้ พระสวย พระงาม พระแท้ พระสวย พระงาม พระแท้ พระแท้ดูง่ายกว่าพระปลอม พระแท้จะมีมิติและความเก่าก็ไปตามกาลเวลา อันนี้จะเป็นเนื้อผงพุทธคุณทั้ง5หรือเนื้อเกสรผงพุทธคุณทั้ง5ซึ่งพระอยู่ก้นหีบหรือพระถูกเคยซ่อนอยู่ เอาหีบซ่อนอยู่ในน้ำเมี่ยนที่อยู่ใต้ก้นหีบก็จะมีคราบฟองอากาศและคราบตะไคร่น้ำองค์นี้ท่านสง่างามมากนะคะ แต่ว่า สิ่งที่ผอ.เอามาถ่ายทอดให้ดูคือพระที่อยู่ในหีบและก็อยู่ก้นหีบในรูปลักษณะการเกาะของ สิ่งที่เรียกว่าเป็นตะไคร่น้ำหรือพระที่แตกต่างกับบางขุนพรหมให้ดูผิว อันนี้อายุเวลาไม่ได้เก็บรักษาอยู่ในน้ำในหีบ จำนวนนานเหมือนบางขุนพรหม เนี่ยองค์พระก็จะมีแค่คราบ นี่คือความต่างที่เราจะได้เรียนรู้ การที่เป็นความต่างให้เราเรียนรู้เนื้อ สององค์นี้พระถูกซ่อน องค์นี้คือพระถูกซ่อนอยู่ ในน้ำซ่อนเอาหีบซ่อนในน้ำอยู่ก้นหีบ ส่วนองค์นี้ท่านจมแบบธรรมชาติที่น้ำท่วมใหญ่ที่วัดบางขุนพรหม หรือที่วัดอินทวิหารยุคปัจจุบัน ในสมัยก่อนเจ้าพระคุณสมเด็จจะละสังขารก็ได้ บรรจุกรุไว้ของวัดระฆังฝากกรุและสร้างโดยวัดบางขุนพรหมจำนวน 84,000 องค์เป็นยุคสุดท้าย พอน้ำ ท่วมใหญ่ก็ทำให้เจดีย์หักพระจมในน้ำ เจดีย์แตกหักทำให้พระจมในน้ำเกือบ100 ปี คราบอิฐมวลแดงหรือคราบปูนขาว หรือน้ำกัดองค์จะเป็นเอกลักษณ์ของบางขุนพรหม แต่ถ้าเป็นวัดระฆังที่เป็นผงพุทธคุณที่อยู่ก้นหีบสวยสง่างามมาก ความแกร่งทรหดอดทนพระที่ผ่านการ เรียกว่าถูกอยู่ในน้ำจะทรหดอดทน แต่ไม่ได้ถูกจงใจ หรือเขาเรียกว่าลักษณะที่ตั้งใจในการ รูปแบบของการที่เซียนไปทำในลักษณะที่ไปทดสอบต่างๆ แต่นี่มันเป็นเหตุให้เกิดในเหตุของการที่เรียกว่าเอาไปจุ่มหรือไปแอบอยู่ในน้ำแต่ไม่นานก็นำขึ้นมา มิฉะนั้นเอกลักษณ์ของพระ ระหว่างพระที่ถูกเก็บอยู่ในหีบก้นหีบในน้ำกับลักษณะที่จมอยู่ในดินใน สาเขาเรียกว่า เจดีย์ก็จะมีความต่างตรงผิวเห็นไหมคะ สององค์นี้ผอ.เลยเอามาเปรียบเทียบไปดูพระแท้ดูง่าย สิ่งที่พระปลอมทำไม่ได้คือความเก่าที่ไปตามกาลเวลามิติ ของพระแท้จะเป็นธรรมชาติและทรงคุณค่ามาก ทั้งสององค์นี้ท่านสง่างามคนละแบบ ทั้งสององค์นี้เป็นพระแท้ทั้งคู่ อันนี้เป็นวัดระฆังเนื้อผงพุทธคุณ ส่วนองค์นี้ท่านเป็นวัดระฆังมาฝากกรุบางขุนพรหมพิมพ์อู่ทอง แล้วก็ สง่างามคนละแบบ เลยนำมาให้สมาชิกได้ชม บางขุนพรหมยุคจอมพลประภาสเปิดกรุปี 2500 เกิดมาเพื่อปราบเซียน เป็นพระที่เจ้าคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมทรังสีได้บรรจุกรุไว้ที่วัดบางขุนพรหมเป็นยุคสุดท้ายก่อนจะละสังขาร แล้วจู่ๆน้ำท่วมใหญ่ก็เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานคร น้ำได้ซัดพาเข้ามาในวัดบางขุนพรหมก็ทำให้ซัดเจดีย์แตกหักพระจมใต้น้ำ และสำคัญที่สุดพระทุกองค์ต้องมีรอยคราบอิฐมวลแดงคราบปูนขาว คราบขี้ดินคราบหญ้า แล้วเข้าไปอุดตามซอกต่างๆและสำคัญองค์พระจะมีขี้ดินเข้าไปอุดเพราะเนื่องด้วยพระจมอยู่ในน้ำเกือบ100 ปีเปิดกรุโดยจอมพลประภาสเมื่อปี 2500 แล้วก็สำคัญที่สุดพระชุดนี้มีหลักฐานสร้างอย่างชัดเจนที่วัดบางขุนพรหมหรือวัดอินทวิหารหลักฐานชิ้นสำคัญคือคราบกรุเหล่านี้แล้วการที่น้ำกัดองค์ถึงต้องเรียกว่าเกิดมาเพื่อปราบเซียนพุทธคุณสูงพุทธคุณช่วยทางด้านแคล้วคลาดอยู่ยงคงกระพันสิ่งสำคัญที่สุดบางขุนพรหมอย่าไปล้างเชียวนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดหลักฐานชิ้นสำคัญตาปั๊มที่ไม่ชัดตาปั๊มสีม่วงหรือสีม่วงออกดำเป็นยุคจอมพลประภาสเปิดกรุเปิดเมื่อปี 2500 ผ่านมา 68 ปีณปัจจุบันพระอายุ153 กว่าปีขึ้นสำคัญที่สุดอายุมากกว่านั้นคือวัดระฆังมาฝากกรุอายุ 153 คือบางขุนพรหมสร้างและบรรจุกรุพร้อมกัน 84,000 องค์สาธุบุญแด่ทุกท่านเข้ามาชมและสำคัญที่สุดพระแท้จะต้องอยู่ยงคงกระพันเพื่อเป็นบารมีคุ้มครองปกป้องผู้ศรัทธา